มึงจะค่อยไป ค่อยไปไหม เดี๋ยวเลยไม่ตัวนี้คู่เดี๋ยวเลยเจ้า ตัวนี้เสียงยังกับตัวนี้ดิ
ผมว่าหน่อยเด้พอไผเสียงยังหน่อยอยู่บางย่างตลาด
บ่
โตมาคู่กันไว้นะไอเตี้ยว่าตัวนี้สู่นกหรือแม่คนบ่ให้ตัวเสียงเดียวกันนี่แหละนกบ่เดียวกันแม่นตัวนั้นผมขายให้เตี้ย300ผมถามว่าเจ้าเสียวจักบาทข่อยสิซื้อขึ้นไปเล่น1,000พุ่นละมันยังว่าอยู่พุ่นโอ้ยสานกซื้อ300นึง
เจ๊
นกมันจะย่างตลาดตัวนี้ขายสมพายุเทพพายุตัวนี้
เป็น
เพิ่นบ่ทันเอาไปต่อเถียตัวบ่ไผตัวพาเอามาให้
ว้าวเฮ้ยเล็กน้อยมันนกน้อยไหม แล้วบานนี้เราก็จมให้หน่อยมันสิมามันหัวซ่าบานนี้
เอานกแอบย่างตลาด สิไปเล่นล่องเมืองสุดดอกสายไฟมันสิขันบ่เสียนี่เดี๋ยวนี้ อยู่หอพักมันเลี้ยงได้
ขันแท้แน่นอนเลย
เพราะคันเมื่อใดช่วงใดบ่ว่างก็สิเอาไว้นำบักจ่าเสกนะไปอยู่ซุ่มไก่เขาพุ่นนี่สลับกันไว้นะถ้าเดี๋ยวผมบ่อยู่ยามผมไปอบรมจังซี่แหม ไปสิหามื้อเดี๋ยวบ่มีผู้เบิ่งน้ำมัน โอ้เขียวดีไป
มันลักษณะนี่มันลักษณะกับนกอันเขาอันแขนสายไฟดิน
แม่น
คู่เลย คือมึงแต่ตามมึงใน YouTube ของเขาไหนมันจะคืออ้อม
แม่นผมก็วางซั่นล่ะแต่ว่านกสายไฟเขาว่าเอานกขันดูว่ะลูกผสม
ตัวนั้นเป็นมาจากบุตรตัวนั้น
มันผมเอามาฝากตัวนึงเอามาแต่พายืนบ่ดีขอนแก่นบ่ดีตัวนึง
มันตัวนี้คือว่าขันเป็น
บ่ค่อยขันดอกผมบอกคนปล่อยอยู่ตัวขันบ่เป็นศาสตร์ปล่อยเด้อปูสนุก แต่ตัวเฮียนตัวนึงสองกุกผมสิปล่อยอยู่เด้อนี่มื้อนี่แหละ นี่แบมแบมอยู่ขี่ดีดีนี่พอไผหึงบ่เป็นศาสตร์ไหม โอ้ยนอสนุก
มันจริงแล้วมันไปอยู่ที่
แม่นบ่อยู่กับที่เดียวกับโตนกคือเก่าเด้อ ผมสังเกตแล้วนี่ เอานี่แหละครับนกแอบสิมาเอา แม่งอยากกับปูสุดไปเล่นอยู่กรุงเทพพุ่นเอาไปไว้ก่อนพอไผ นกตัวนี้เอามาแต่ย่างตลาดครับพี่น้อง อยากแค่ไหนอยู่ ซื้อเจ้ายางตลาดได้ครับ คลิปเก่าๆเสียน เสียไปเหรียญสายไฟครับอยู่หอพัก ขายนกต่อมาแล้วพี่น้องจังหูจักว่าเขาให้เลี้ยงนกได้ป่ะนี่ ที่โอ้ยหาเอานกแอบ ทองเจ้าของขึ้นไปเหรียญ สายไฟลองเบิ่งขันบอนั่นก็จังสิส่งกลับมาให้เพิ่นเบิ่งให้คือเก่าครับเอาไปลองเบิ่งกรุงเทพก่อนเพราะได้บ่คิดฮอดบ้าน เอาถ่ายเจ้าของนกเพิ่นก่อนครับพี่น้อง เจ้ายางตลาดครับพี่น้อง นกกะพ่อเล่นนะครับบ่ถือว่างามปานใดดอกนะครับ พ่อไปพ่อมาแต่ว่าเป็นนกปากเปาะ ปากน้อยๆเบาๆครับพี่น้องนกปากเบา พอดีร้านเถาบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งครับมีแต่เขากับน้ำ
ของนั่นล่ะ
สิว่าเป็นอยู่ว่านกบ่นี่
จังเหลียว
แต่ว่าตัวหนึ่งเสียดายได้เหียบกุกแล้วบักเลี้ยวตันต่อได้
เพิ่นสุดเห็นเพิ่นสุดเป็นว่าป้านกอย่างนี้
ฮะมาเบิ่งเฉลยนกพอไผ่ครับ
เนี่ย
นกตัวบ่หันละต่อได้โอ้นกบ่น้องกล
ขาไหมขา
ขาคือโพดแต่ขาไหม
นึกว่านั่นติล่ะได้เลี้ยงไว้สินี่หาเส้นเป็นสินี่
เออสนับปีก็ดี โอ้ใหญ่คักนกตัวนี้ใหญ่ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
เพิ่นสุดว่าเสียงไงวะแต่
เมียบเอเลียดค่าค้อนอยู่ว่าเป็นเหลียวติ
โอ้ยมันตายดอกกูบ่นงไม้ซ้ำบัดนี้กูแอบซ้ำแน่วะ ตายบ่กูตายแท้เลยบ่นี่วะ
โอ้บักยังใหญ่ว่ะพอไผ ใหญ่โตซ้ำกันกับบักเหียกกุกผมมันต่อได้ตอนอยู่หนองกลได้โคกขามเลยนี่ อยู่หน้ามีแสงนี่ไหม หน้าผู้ใดหนองกลนี่ไหม
มือนะเป็นเสียง
เออหน้ามีแสงนั่นแหละที่ว่าไปบนไว้เหล่าขาวขวดหนึงเหียกกุกซ้ำตอนนั้นโอ้เสียดายไปต่อได้อาทิตย์หนึงขันคู่เหียกไหม ว่ามันสิเก่งเว้ยเหียกกุกน้ำปุ่นแล้วน้ำพอผู้บ่ลองค้ำพุ่นแล้วถอว่าถอบ่ขึ้นต้นไม้ถอบ่ตกดอกถอว่า <laughs> นี่บ่เก่งถออยู่ว่าโอ้งามงามงาม เอานกตัวว่ะพ่อไผ
ฮะ
เอามันนกตัวว่ะ
ยังว่ามันสิเป็นได้สินกนี่เนาะ
เฮ้ยมันนกตัวผมออกตุ่มได้กี่วะ
เห็นแม่นบ่ครับ
มันเสียงไงบ่
บ่ยินเสียงในลมลมลมอยู่
บ่มันขันไปเนี่ย
ฮะบ่มันขัน แต่ว่า
ตอนไหนมาหางยาวบ่
ยาวแล้วเนาะ
ติว่ามันหางสั้นๆจังซี่
โอ้ย
ตีบ่นกคนออกเลยเด้นี่
หางสันสีมันก็ ตัวไปใช้นกตัวใดอยู่หนองไข่ผำอันหน้าเฒ่า มีนิ่มหน้าเฒ่าไปส้มสั้นตัวนี้เสียงนี้ไป
อยู่น้ำอ่าวหน่อยบันหนองบันไฟย่าง
ขันบ่ล่ะเป็นบ่
เสียงบ่ใหญ่เด้บันไปอยู่หอนฝันแท้ๆบ่ทันเต็มเสียงตัวใหญ่คือกันใหญ่คือตัวนี้ล่ะนี่
บ่ได้เต็ม นี่นี่นี่
ตัวนั้นนกไฟจันทร์ผู้ลุงต่อได้ตัวนั้น
นี่เพิ่นสุดว่าเสียงไงนกเสียงไงนี่มัน
ใหญ่ใหญ่ไม่พูดดังมันเป็นกัน โอ้ใหญ่ใหญ่เอาจักบาทก็300ติ <laughs> คือห้องคือแท้
นกไม่เอาไปนกไม่
เอาตัวนั้นจดบ้างแล้วตัวนั้นคู่บ่แนว
เฮ้ย
เออเอานกบักนกแกบักย่างตลาด แต่ว่ามันเป็นมันสิแม่นนกขนปลาบ่ล่ะบ่ไผคือขนบานเด้ ฮะ
เดี๋ยวไอ้เนาะ
ห้วย
ขามันมาขาไหม
โอ้ขี่ก็ดีดีขี่ไหมขาก็ใหญ่ดี
นกมันหัวใจมากจักอันนี้มัน ใส่เหนียวลมไปเนาะ
อืม กี่เบิ่งกันนะลุงเต๋มันหอมบ่ดัน เอามา5 บาท ราคาหนาทานเนาะ ตาเจ้าของนกคนสิมาไงบ่เลย
จังว่า ยังเราไปอยู่คำมันนี่มึง
มันยุ่งบ่ยองตินี่
เอาอะไรกัน มันกล้าหัวหันกินบ่
นี่เพิ่งมันกินมาหันโอ้ตัวปีกดี งามงามงามพอไปงามงาม
ขาไหนขาเจ้าขากุนดิ นิ้วกูนิ้วนึงนี่มึงใจมึงเนี่ย
เนี่ยครับ เดี๋ยวเล็บบ่มี
เป็นไงกู
ตัวปีกดีสนะปีกดีดีนกเฉลยไหมครับพี่น้อง
เนี่ย
เอาเมืองกันกันจะเต็นมาใส่เขาหล่อน นกแอบ
คู่นี่
คู่บ่กันย่างตลาดคู่บ่ย่างตลาด
แล้วฝ่าดิ ตื่นขึ้นคู่อื่นคันจะตีหาผมไหมตัวนี้ไหม มันจะบีเยอะดี
เอา สำหรับคลิปนี้ครับเส้นนี้ก็พี่น้องครับ สวัสดีครับผม